น้องเจ้
ว่าไปเฮ้ยหล่อได้นะ เอาตายอยู่แล้วเนาะ
เอาผู้ชายที่สู้เมื่อกี้นะ น้องเจ้ น้องเจ้ต้องรักตัวเองนะลูกนะ น้องเจ้ต้องดูแลเจ้าของนะ
วิ่งวิ่งวังวังมึงดูกินยาสลัดลงเลยเผื่อกู
น้องเจสิมาตายเผื่อซอยคนอื่นไม่ได้นะคะ เอาไปย่าง
อ้าวกลับมาแล้วไหม
ใครอะ
เอา มึงขี่รถบ่
สวัสดี สบายดี
กินดู
ท่านผู้ชม
กินได้บ่หรือบ่ได้
บ่ปิด
หมอกูว่าอย่างหายยาพันมานำกันเลยกูบ่ไหวกูไปถ่ายคลิปกูเมื่อยเลย
แล้วอยู่ไส
เพื่อนนะเอิ้นมาโลดเนาะ เก็บเดียวกันเลย พี่น้องเอ้ยสิตายแฮงตอนนี้บ่ไหว
แล้วมึงสิให้กูย่างไปนำมึง
เขาเอิ้นบ่ ย่างไปย่างก็ย่างออกกำลังกาย
ไม่ใช่หมากอันนี้เนาะ
จัก
หมากเสียบ
กูก็บ่ได้กินพอเท่าใดจะไปใส่เบิด
มาไผ ในบ้าน จะอยู่เฮือนนี้หรืออยู่นา
เป็ดใช่ปะ
พี่น้องอัน เฮ้ย กกหมากอัน หมากเฟืองในตำนาน เขาเห็นผีอยู่ตลอด <laughs> อ้าวอีหลีตะกี้
น้อยนะเห็นตลอด
โว้ย
เฮ้ยกูบ่ได้ซักก้นกูบ่ได้ซักก้นกู
เจ้าสิหูยัง ปั้น
เจ็บก้น เจ็บอยู่คือมีเข็มแทงอยู่ก้น
เป็นตาย้านนะพี่น้องเอ้ยแบบแต่เฮายังน้อยนะเนาะมึง ย่างมานี่นี่นะ ในกกหมากเฟียง สวนกล้วย บ่ เฮาเลิกบ่ได้
โอ้ยว่ามันยังนั่งยังขำ
แม่ยายปันนั่น
ยายปันนั่น
โอ้
โอ้ย ตายแล้วเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้
<coughs> น้องเจ้ น้องเจต้องล้างเจ้าของนะลูกนะ
ขอบคุณค่ะคุณพี่
น้องเจต้องพักผ่อนนะลูก น้องเจสิมาตายเพราะสวยเลือคนอื่นไม่ได้นะคะ
บ่เคยนอนพักผ่อนเลย
เอา
นอนหน่อยเดียวเห็นกะตี้รับ
น้องเจบอกว่า น้องพี่น้อง น้องเจบอกว่า ขออุทิศศพ ให้เป็นส่วนรวม
หัวเธอได้ไปเห็นเขากู
น้องเจบอกว่า น้องเจไม่เป็นไรค่ะ น้องเจขออุทิศศพให้เป็น ส่วนรวมเป็นบุญเป็นกุศลค่ะ น้องเจ <laughs> กูบ่ไหวเด้อกูสิมาอุทิศศพให้คนอื่นนี่ ไม่เอา ต้นมะพร้าว มะพร้าวอีพ่อ กอก โอ้ย กอกในตำนานก็ใส่ได้เป็นที่เรียบร้อย <coughs> สูเว้าถึงว่าบ่มีคนใส่ได้ล่ะคือบ่เอาไดออกวะ
โอ้ยเสียออกอย่างนี้
ว้าย
ทำนี่กูมาอะไรไงก็
ไฟกูก็สิขาย ไดกูก็สิถอด เอ้า
เอา
อ้าว ที่กูมาใส่ได้นี่คือกูให้อีแคทใส่นำซื่อๆไดกูจะเอามาใส่
แค่นี้แหละบ่ให้ใส่บ่ให้ไปใส่เลยบ่ เอาก็สมมุติว่าได้กูตายกูก็พอสิได้มาใช้
บ่ ได้มึงตาย
บ่สมมุติ
เอ้า มึงก็มาสูบให้เด้กูสิใส่กอกสูบเอาอีก โอ้ มึงนี่ก็เนาะ อ้าวแม่ใหญ่ มาเห็นแม่ใหญ่แล้วก็เป็นจั่งใดเกาะ อ่ะก็คืองานเฮือน
จะเปิดแล้ว
<laughs> โดย
สบายดีพี่น้อง
เป็นจั่งใดเว้าให้ฟังแหน่หน่อยหนึ่ง
เอาแม่งางก็เยอะแม่เมื่อยบ่ยืน
น้อยหนึ่ง
เอ้า
ถึงเนาะบ่อยากยืนเยอะเจ้าก็สิย่างข่อย
เอานั่งก็นั่ง
นางก็นาง
โอ้ยเรื่องรายมันบ่แม่ใหญ่อยู่เพื่อนครัว เพื่อนครัวเมื่อหลังเก็บงองนี่ละ
บ่น้อยแล้วก็ว่าแนวนั้นหลายเติบ
หลัง ตำแก้วตำแก้วใส่ถ้วยละ
เหือกู
มากินไม้ก็จีแล้วใส่ถ้วยไว้ก็ปิ้งขาเป็ด
สปะกินข้าวมื้อแท้
เมื่อผู้งัวกลาง
เออ กินข้าวมื้อคุมื้อเคยซั้นซะเนาะ
ไปละ โดย ไปแล้วฉันคือคิดมาแม่บ่เห็นลูกแม่กันโก
อืม
ไผนี่ไผนี่ ข่อยนี่ข่อยแม่นไผข่อยมาใกล้ๆอ่ะชิ้นชิ้น
อืม
หลักนี่ใช่
อย่าปากว่าซั้น
เฮ็ด
อืม
บาดนี้มึงมาอยู่ไหนหำอยู่ที่ฉลางที่ลงหำลงลงมาคำคือเมื่อเมื่อ
ก็บ่เมือ
บ่ลงหำลงไม่มึงยกมึงมาเพื่อนไม่เฒ่าที่เมื่อไม่เฒ่าก็เสียแล้วไม่เฒ่าว่าคืออาบน้ำเดี๋ยวกินข้าวกินนอน กินข้าวกินรถมันตอบเข้ามาที่ลง
เออหลังจากที่เจ้าลงจากเรือนไปนั่นก็พันโลดบ่
บาดนี้มันย่างมาย่างไปนี่ ไม่เฒ่าว่ามันเมื่อเนาะ
เราก็บ่ได้มาถามข่าวเลาพี่น้องเอ้ย
ว่าบ่เข้าใจว่าเมื่อแบบเมื่อจะผ่ามาคือขาคนมึงคือขาคนอย่าง
เอ้า
ย่างมาหากูสบายอยู่
อืม
มึงอยากคือขาคนสักขาโอ้ยจ้าชิ้นจ้ามาใครกูชิ้นกูย่านชิ้น
เราสอกมาเลยน่ะ
<laughs>
บาดนี้จังชิ้น
เออๆๆแม่นอยู่เข้าใจ
ยับเขาคือขาคนขาคนยับไฟลังไฟชานโอ้จับไปจับไข่งามโอ้ยห้ามชักชูห้ามมึงห้ามย่านห้ามรับตา จังสิกี้มึงสิ
เออยายเลาขอร้องสิ
เพื่อไป
เลาขอชีวิต
คอยชีวิต
อืม
แล้วเพื่อไปใช้เช้าชาน สิโจรกอดเขาอยู่มันบ่มีแห้ง
อืม
สิโจรกลาง
เขาหอจ้ะนะ
เขามีแก่ไม้ใช่ป่ะ มีแก่ไม้ ตั้งสกี้บัดฮะโชตาย
อืม อืม
ตายกับการเฮือนโชตายยังใจ
อืม
ช่องบัดช่องพอเฮิม
อืม มือ
สุกไปก็จะว่าหัวเขาเตะจับจำกูนี่ผักนี่ฟังแรงไปปุกแรงลูกลางมัน
คันไดเลยสูงๆน่ะ
บ่
เออ
แล้วลงน่ะบ่ได้ตก
ใบจุก
เออ จักเลาลงแนวใด
ลองมึงซาสวยไปเจ้า
ของรักษาซอย
เออแม่นๆๆๆ
ลงไปขันสุดๆอะไรไปเมื่อบอกมันก็
ป้าเหือกูอ๋อ
ไปใช้เนี่ยไปใช้เนี่ยมันล่ะ
หลีดยาซุ
อืม
เรียนมึงมางก
เหือมันอาบน้ำ
ไปงกก็งก
กูกินยาตะกี้เนี่ย
งกตัวเรื่องงกสั่นไปแต่ชิ้นคือเรื่องกูงก
อือ
งกกับคาน ไปเชื่อบักนู้กระพันบอกมึงบักนู้คือเรื่องมัน
แต่แท้ยังบ่ทันเดิกได้เนาะ
วาง 7 โมงยัง
ท่านเด็กพี่สั่ง อ่า
หลังจากนั้นแล้วก็เจ้าก็
7 โมง ไปนี่ก็
บ่ได้มาใกล้เลยบ่ หรือว่าเจ้ามาเจาะเบิ่งยาย
มันอยู่เฮือนสิบ่แล้ว
อ๋อ
คอยก็ไปพุ่นแล้วคอยก็ไปเฮือนพ่อบ้านพุ่นแล้ว
เงินพ่อบ้าน
ฉันพ่อบ้านเลี้ยงพ่อบ้าน
อ๋อ อืม
หาพ่อบ้านพ่อบ้านเพิ่นพ่อบ้านชมพ่อพาพ่อเลิศไป
อืมอืม
ไปพาพ่อเลิศ
อืม
กลับมาเพิ่นบ่เห็นเลยพาพ่อชมอีก
ยามมันยืด
พ่อชมกัน
แล้วหลังจากนั้นแล้วก็พันหมุนเบิดเลยแม่นบ่ทางในนะ
อยากให้พังมันชุด ไป
ยาว
บ้านนี้ก็ไปหาพ่อกองร้อนหาพาลงเงิน ไปหาลงเงินบาด ขึ้นมากดมาแล้วเหาะบักชิ้นบักชิ้นซะ
เหือหลาย
ลงแม่ มึงเห็นยังไงมึงเลือกเจ้าลงไม่เจอเรื่องเจ้าอ่ะ
แอคตาเซเนกา
บานนี้ลงมาเหาะไป
ออกฤทธิ์
มันละพันผาหมดมันหมุนเข้าไปบาดนี้ เข้าไปง่ายฟู
อืม พันพาละหมุนเข้าไปเลย
พันไปอยู่ฟู
พาไปเฮีย
ให้มาเบิ้งว่าจ้ะให้มาตัดคอมึงจ้ะรู้อย่ามาห้องเอาไฟเกี้ยก็มาผุดนี่
อืมอืม
ช่อน ไฟเขาก็ห้องลงมันก็พันปึ้งปัง ลงมาไปชิ้นสิลงบอกตั้ม
จังว่าหมุนเบิดพี่น้องเอ้ย
อันนี้มุนเบิดยังก็บ่ยังมุนเบิด
นั่นแหละ หอมปากหอมคอพี่น้องเอ้ย
พอขับผ่านมาเอาหมูปุ้ย
คันให้ยายเลาเล่านะคลิปหนึ่งพอดีเต็มๆ
จอกกับมุนเบิดเคยเข้าใจอันลัง
เต็ม อืม
จอกไข่สามยังหายเป็นหิมัดมุนเบิดช่อซับสามหน่วยเห็นหน่วยเดียวมันพัน
เดี๋ยวเราส โอ้ยเนาะ
ตู้บักแอนขาดครึ่งตู้ใหญ่อะ
อืมอืม
เบิด
นำมาให้เราเล่าส่ำนั้น
ทำซะก่อน
<sighs>
ฝาเป็ดเฮ็ดหยัง โอ้ อ้ายไปใช่ค่ะ กวนเฮือน
ขาสองทำพ่อนะคือว่ามันอย่าง
โอ้ย กลับก็บ่ได้หลับ
นะข้างล่างให้คน
มาพี่เอ้ย
มาจะมาจะไปเหล่าคน
สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคน
สบายดีพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องทุกคนเนาะ
นะบักควันนะยังบ่มา
โอ้ยครับเมื่อบ้าน
ฮะและ เนี่ยจังหน่อยก็หอดเฮา เบิ่งดอก
ยายจะมานั่งทางหน้าพี่เฮาใหญ่
เป็นอะไร
เอ้ยเจ้ากันนั่ง
ยังไงอีก
เป็นอะไรใกล้สิฮอดมื้องานแล้ว เมื่อยอยู่ ไปเลาะบอกคน
ก็เมื่อยอยู่พี่น้องเอ้ย
อืม เมื่อยหั้นแหละเนาะ เมื่อยก็ต้องสู้แหละให้มันแล้วมัน
โดย
พ้นผ่านไป
แล้วก็สู้
อืม
มื้อนี้คือสิบ่ต่ำเนาะบ่ได้ให้ พ่ออยากให้เราหายอยู่อะ ให้เราพักผ่อนแน่เนาะเห็นบ่
สิเว้า ไปไสก็หายอยู่หัน
อืม
ไปแผ่คนก็นั่งเว้าแล้วก็หาย
อืม
อืม
เขาก็หายนำ
อืม
อืม
ยังเกาะปุย
มื้อเช้านี่ก็ไห้จนสวย
อืม
หายมันคอยเลย
โอ้ยเนาะเฮ็ดได้ละ
บ่
เอกยังหายช่องเถื่อ
ไปผัด
พอนั้นนั่งหายอยู่นี่จนเพลเท่าค่ำยังว่าหากะไปอัน
ไปฮอดเรือนเอื้อยน้องก็เอื้อยน้องก็ถามหั้นนะน้องก็
ถามมันก็ตามแล้วเนาะ
โดยก็ถามกันในเมื่อว่าเราก็คือทำใจเนาะพี่น้องเนาะก็
แม่น
บางทีมันก็ตำมันก็เว้าก็บ่ได้อยู่คือว่าจักเฮ็ดแนวใดพี่น้องเอ้ยผู้ข้าก็ได้
มันเก่งเนาะ
ไปแบบ ไปแบบว่าเป็นแนวใดเหตุการณ์ของลูกหั้นนะ
อื
ก็ถามเรื่องตัวนี้แหละมันก็
ม
อึ้งแหล้วข้าน้อยก็ จัก
มันยังใหม่ๆสดๆอยู่ไปถามแบบนั้นมันก็บ่จักแนวสิตอบ
โดย
ก็ไห้อย่างเดียวเท่านั้นแหละ
ก็ ความรู้สึกในใจก็เสียใจหลายหั้นแหละกับเมียก็ได้ เห็น เห็นน้ำตาเมียออกผมก็คิดทุกคนสุคิดสงสารกันทั้งคิดใส่ลูกทั้งคิดใส่ หลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็ ผลกระทบใส่กันแล้วก็ มันก็มีการที่นั่น
ไห้
อืม
ขึ้นมาคือกัน
อืม
ได้คิดว่าเพิ่นถือมาส่ำนั้นหั้นแหละ
อืม
อืม
ก็อย่าก็มีแต่ว่า
ไปผัด คันว่าทำใจได้ผัดเสียหายไปแผ่ผัดข้าเจ้าผัดถามเนาะ
ก็ถาม
อืม
หั้นแหละ
ไปลาวอีกผัดพากันหายอีก
ทำใจบ่ได้ง่ายๆดอก
มื้อเช้านี่กัน
มันคอยแล้วเนาะ
นั่งอยู่นี่แล้วนั่งหายอยู่นี่กันยับลงอยู่หัน
ปุ้ยจับกล้องให้บ่ กูบ่ไหวได้อกูปวดแขนกูปฏิเสธเลยตัวนี้
ไปพู้นผู้นั้นก็ถามไปพี้ผู้นั้นก็ถามหั้นนะเราก็ได้ ก็จักเฮ็ดแนวใดว่าก็อย่ามันว่าก็มีแต่ว่าก็เพิ่นถือมาส่ำนั้น
โอ้ยเมื่อยเออจะหาเป็นยังเมื่อยฉันเดี๋ยวไปสิ
อย่างนั้นกินน้ำมัน
อืม
นะ
เมื่อยแล้วจ่อย
กินยาไป 2 เม็ด
มันจอย
จะมานอน
อยู่ๆก็เมื่อยฮะเอ้ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ฉันว่าไปแวะเบื่อหัวใจจะ
โอ้ย
โอ้ยเราก็เมื่อยคือกันนั่นแหละแล่นหั้นแล่นนี่เราก็ได้
มันบอกเลยสอบมันก็บอกว่าตั้งเงินดอกเงิน
ว่าคือบ่ว่างครับ
มันเขาแค่
เออว่าคือว่างครับหากบ่ว่าง
นี่มันมื้อเช้าที่เขาจำความถามเพิ่นบ่ได้
ไป ถ้าก็กินข้าวแช่บอก
ก็สิเอาเงินเข้ามามอบให้หั้นแหล้วพอดีมีเอื้อยเพิ่นทางอันเมืองนอกทางอเมริกา เพิ่นฝากเงินมาพี่น้องเอ้ย 100 100ดอลลาร์สหรัฐ กดภาพตัวเทิงอะเด้อตัวสีขาว
เราก็พากันกินข้าวแต่เช้าบ่ได้ก็นั่นอยู่หม้องงานเลยพี่น้องก็ว่าไป
อืม
เขาก็บ่อยาก
ก็ไปเลย
เขาก็บ่อยากนะ
เราก็ได้ ต้องเมีย
แม่นแล้วนะเอื้อยหยำมันก็เหนียวเฮาน่ะเพื่อสิลองน้ำลงว่ามันน้อย
มาเมียคนเดียว
ที่สอนคำกินน้ำท้องเชื่อ
ว่าเฮาเป็นหยังเฮาก็ทำใจอยากกินให้มันแซ่บแล้วเฮาย้านตาย เฮาก็ได้
มันบ่แซ่บดอก
หากบ่แซ่บพาเอ้ยเอื้อยน่ะ
เออมันแต่มาแซ่บ มี2-3มื้อเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์พู้
จักสิเฮ็ดแนวใด ก็เนาะก็โอ้ย
จับอันนั้น
เอาจับเอา
ตกลง
จับไว้
ตกลงเหือหรือน้ำยางตายกูถาม
จับไว้แล้วก็กราบขอบใจเพิ่น
และ
แล้ว
กล่าวขอบใจให้คำอวยพรเพิ่น
ขอบมกขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่มาสุดมาสวยพวกข้าน้อยที่ยากจนก็ขอให้บุญค้ำนำชูท่าเจ้าเด้อ
ยับออกไปอีก
ขอให้ชุมเจ้าได้บุญวาสนา ปรารถนาสิ่งใดก็ให้ชุมเจ้าได้หลายๆบุญของเจ้าให้มันขึ้นสูงส่งเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าไกลหลาย เอาขึ้น ยืนขึ้น มึงถ่ายคลิปมึงถ่ายแนวใดบ่โอ๊ย
ที่มีความเมตตากรุณาสงสารพวกข้าน้อยก็ได้ สาธุให้มีอายุมั่นขวัญยืนเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้พ่อ
สิ่งที่
เอาละนั้นไม่จักอวยพรเป็นเด้อ
เนี่ย ที่พี่น้องที่ว่ามาช่วยสู้ผู้ข้าก็ขอขอบอกขอบใจนำเอื้อยน้องหลายๆเนาะที่ว่ามีความเมตตาสงสารคือผู้ข้าทางครอบครัวแล้วก็ ผู้ข้าก็สิขอจดจำแต่สิ่งที่ว่าดีๆที่เอื้อยน้องที่มีความน้ำใจมาให้ผู้ข้าทางครอบครัวนำเบิดทุกผู้ทุกคนก็ ผู้ข้าก็ขอ
ขอให้เพิ่นร่ำรวยร่ำรวยอย่าได้มีความช่วยจักเถื่อเด้อพี่น้องเด้อมีแต่โชคแต่ลาภหลั่งไหลไทยมา
มีแต่ว่าให้ ร่ำรวย ให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าไข้อย่ามี
เบิดสุผู้สุคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
คิดสิ่งใดแล้วก็ขอให้สมความมุ่งมั่นประการ
เบิดสุผู้สุคนทั้งเอื้อยทั้งน้องทั้งพุ่นทั้งพี่ทั้งนี่ก็คือกัน
ก็ ขอขอบใจทุกสิ่งทุกอย่าง
ขออย่าให้มีแนวขาดตกบกพร่องเด้อ
ส
สิ่งที่พี่น้องทำ
พี่น้องเด้อ
าธุ
มาก็ขอ
3,000
สาธุสาธุ
ให้ ไหลกลับคืนกว่าเก่าเด้อพี่น้องเด้อสาธุผู้ข้าก็ได้ สาธุ ให้อยู่ดีมีแรงคำสู้สาธุ
ผู้ใดว่าอีก 300นี่ จันทร จากพี่จันทรบ่300
หายก็มาให้
มันก็เด้อสิให
เอา
้มันเบิดโลดลืมเมื่อกี้นั้นลืมแล้ว
โอ้
อีหลีแล้วก็สิว่ากูอักเงินแล้วเนาะ
อืม
ใช่เลย
ลืมแล้วตัว
โอ
ลืม้แล้ว
ย
โอ้ยลงหน้าลงล่าง
แม่นะนะฮะมึง
เออ อย่าลืม
เจอใต้เจอหนึ่ง
แล้วก็เห็นยังอยู่แล้วนะ
300นะ100,000พอดี เอาไว้
เมืองไทยเมืองนอกเฮ้ย
เมืองไทยนะ
เมืองไทย เอื้อยทางเมืองไทย
เอาว่างลงโหลดแล้วก็ว่า เอาว่างลงโหลดแล้วก็ขอบใจเพิ่นเออแล้ว
แล้วและหัน โอ้ ขอบมกขอบใจเด้อพี่น้องเอ้ยที่มาสุดมาช่วยพวกข้าน้อย ได้กะพ่อแม่มาช่วยแล้วก็ขอให้บุญค้ำนำชูท่าเจ้าเด้อ ขอให้ชุมเจ้านั้นร่ำรวยไปเมื่อหน้าอย่ามีความช่วยจักเถื่อเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นสมมุ่งมั่นปรารถนาท่าเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ
ไกลโพดบ่
สา
สาธุ
ธุผู้ข้ากระทุนใจหัวแหละจำนี่กับพี่น้องเอ้ย
ข้าน้อยก็ขอขอบอกขอบใจเอื้อยเนาะที่ว่าส่งมาให้ผู้ข้าก็ขอขอบพระคุณหลายๆ
พ่อหนูก็ได้ ได้
ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อขอเป็นกำลังสู้เด้อเด้อ
แดดเมืองพ่อ
อายุมั่นขวัญยืนพี่น้อง
สาธุหมั่นคนยืนสา
ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนทุกท่าน
สาธุสาธุสาธ
ธุ
ุ
อืมอืม สาธุ
โอ้ยผัดมาแดดบ่อันนี้นะ
เมตนาบ่